มาอีกแล้วพระเอกมิวสิก <laughs> กินอ่อมหนูมื้อนี้ ท่านได้ซิมอยู่ แซ่บอยู่ดอก ทอดปลา กินเยอะนะ <laughs> พระเอกมิวสิกมาอีกแล้ว <laughs> บ่าวแอฟเสลภูมิมาอีกแล้ว ที่ทางนั่นตัวบอกเขานั่นล่ะ ไปยังก่อนบ้านเมืองไผ่น่ะ เอ๊ะเข้าไปทางพุ่นเก็บมันนั่นขี่ไปอีกทางหนึ่ง แล้วโค้งมาหาร้านซ่อมมอไซค์นะ
อืม
มันสิมีหม้องแยกกันบ่ แล้วถามเขาเจ้าว่าเส้นทางใดไปทางเสมันเลยบอกแต่มันไปทางพุ่นละมึง <laughs> จกใส่บ่ มาเด้อจ้ามากินอ่อมหนูนำกัน พักเที่ยง กับบ่าวแอฟเสลภูมิคนเก่าคนเดิม อ่อมหนู อลังการ สิไปให้แม่นำ ให้แม่ทั้งสองตัว แบ่งไปให้ทางพุ่นนำก็ได้
มัน
หึ
มัน
แม่นบ่ 100ได้10ตัว
อืม
ถูกบ่ ผู้ใดซื้อบอก ถูกเด้ 100น่ะ จักตัววะ ประมาณ7ตัว
ผัดเผ็ดก็แซ่บ
มันมันดี ซื้อมาไว้ขายไว้หยังได้สบายเลย
อืม
100ได้บักหลายตัวน่ะ
ผัดเผ็ด
เราก็เข้าไป สั่งเพิ่นไว้เลย 500 200เนาะ เขาเจ้าไปหามาเด้นี่บ่ได้เลี้ยงเด้
อืม
ทางพุ่นมันหนูหลาย ตำบักยม ทอดปลา <laughs> มันหนูหลายแหมเขาเจ้าไปหามา เป็นหลายหลายสอบแหมก็เลยขายออก ขายโลละ100แหมที่จริงสิเป็น120 บาทเลยนี่ แต่วันนี้เขาเจ้าขายโลละ100มันหลายป๊าด คล้ายๆบ้านบักมอดนี่นะ
อืม
แบบว่า คล้ายบ้านอีโบนะหมูหนูหลายแหมบ้านนั่นน่ะ บ้านหม้องหนูน่ะ อ่อมหนูนะจ๊ะเด้อ หนูน้อย
อืม
ไอ้ มีหนูน้อยอยู่นี่พร้อม
อืม
<laughs> นี่เดี๋ยวหามันสิมีหนูน้อยเด้ มันไข่มันละมีหนูน้อยตะเปาะแซ่บ
ไปมัน
มันสิมีหนูน้อยนำ เป็นพวงๆเลยตัว เป็นหนูน้อยขดอยู่ในหั่นน่ะ มันคือหยังเนี่ย อมหนูอมหนู หาอั่นสายไมค์บ่เห็นจักไปไสซื้อมา100เดี๋ยวสั่งใหม่มันบ่ดังแหม ไปสั่งมา มัน100มันก็สิบ่ใช้บ่ได้ปานใดเนาะ กินแล้วเด้อนี่สิมาใหม่ ข้าวเหนียวสิมาใหม่ ต้องคนนี้กินเนี่ยจั่งสิเป็นตาแซ่บของแท้นี่ <laughs> บ่มีเวลาถ่ายดอกถ่ายบ่าวแอปก็พอละ แล้วมื้อใดกินก้อยดิบจั่งสิถ่าย ยาม เราซื้อเนื้อเสียมาเราก็ไว้ท่าก้อยยามมื้อเช้าแหมเราบ่ไปใส่ตู้ไว้นะ แล้วมื้อใดไปจะไปซื้อก่อน ก้อยเสีย ผักใส่แต่ต้นหอม เพราะว่ามันบ่มีอันนี้ใบบักไอ้ผักอีตู่ก็บ่มี เลยบ่หอมปานใด ใส่เท่าที่มี ขนาดใกล้ตลาดเด้อจ้ะผักอีตู่หายากคัก บ่ได้ซื้อ พากันไปกินข้าวไสล่ะทางไอ้เด่น
กินบ้าน
อืม
ถามไม่ได้ยังกินมันวะ <laughs> ออมหนูเนี่ย
บ่มีผู้ใดอยากได้หนูก็บอกเด้อ โลละ บ่ต้องไปบอกว่าโลละ100นั่นน่ะบอกว่า100 120เขาก็เอา นี่นะ บอกว่าโลละ120 บาท ผู้ตะถามอยู่มื้อนั้น เขาเลยบอกว่าซื้อมาคือกันว่าซั่น ถ้าสิเอาก็ซื้อให้ได้120 บาท
อืม หายากอะ
อืม มันหลายเดะ7ตัวมันพอซื้อเดะ
อืม
มันบ่แม่นตัวน้อยๆเดะ ตัวใหญ่ๆอวบๆแล้วก็ไข่ก็มีพร้อมแหม
กำลังมัน
มันบ่ แซ่บอยู่ เอาไปให้แม่แล้วถ้าบ่อุดมันออมกิน สู่กันกินอยู่หั้น อื้อฮือ <laughs> เขาเจ้าอั่นซ่อมรถข้างบ้าน เสียงดังจักหน่อยจ้ะ กินแกล้มเหล้าแซ่บเด้อนี่
ผัดเผ็ด
<laughs> เออ
รสจัดผัดเผ็ด
เอาบ่มื้อแลง
อืม
มื้อแลง
อืม
ข้าวชายมี
อืม
ซื้อแต่พริกแกงมา พริกแกงเออพริกแกงมันซื้อแต่พริกแกงมา หรือผัดแบบใด ผัดแบบธรรมชาติบ่
มา
แบบนี้ธรรมชาติสิแซ่บกว่าบ่ต้องใส่พริกแกงตำเครื่องเอา
มาตบกัน
เอาแต่บักพริกแห้งมาแค่นั้น แต่ว่าเครื่องครบหมดแล้วข่าตะไคร้มีเบิด ผัดแบบนั้นเนาะ สิแซ่บ มันแซ่บมันมันอยู่เดะ แซ่บดี เดี๋ยววันศุกร์ให้เลาเอามาให้จัก2 โล เดี๋ยวบอกเลาเพราะเลาสิเข้ามาอยู่แล้วเดะ
อืม
เอามาให้จัก2 โลเราเอาไว้แต่เฮ็ดกินนี่ล่ะ กินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะกินข้าวเที่ยง <coughs> จ้ำน้ำบักยมตำบักยมก็มี กินหยังก็แซ่บจ้ะเฮ็ดงานเมื่อยๆทำงานมาเมื่อยๆกินหยังก็แซ่บ บักเหมาแซ่บบ่ สุก ค่ะ คือแม่สูงว่า ว่ามันตอนหนู ข่าตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ใส่น้อยๆเองดอกข่า มื้อนั้นใส่หลายเกิน แค่นี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดรับชมนะจ้ะเด้ออยู่ดีมีแรง สุผู้สุคนค่ะ